สวัสดีครับ วันนี้มาดูการยกลอบปูดำนะครับ EP ที่ 35 นะครับ วันนี้น้ำ1ค่ำนะครับ ลอบของวันนี้ผมวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานซืนนะครับมาไม่ได้มายกนะครับ พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ ปวดหลังอยู่ เครื่องก็ยังไม่ได้ซ่อมด้วยนะครับ เพราะเครื่องไม่ได้ซ่อมก็เร่งไม่ได้นะครับ เวลามาทำงานก็เลยช้านะครับตื่นสายนิดหน่อยก็มาไม่ทันแล้วนะครับ เฉพาะเดินทางมาไปแล้วก็กลับประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา นี่นะครับนี่คือจุดที่1นะครับ ผมวางไว้แค่2ลูกนะครับ มันเป็นร่องนิดหนึ่งครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับว่าจะเหลือกี่ตัวนะครับ วันนี้ จะได้ถึง10ตัวหรือเปล่า หรือว่าจะได้เยอะหรือว่าจะได้น้อยโอเคครับ ไปชมกัน มีปูครับ ได้2ตัวเลยนะครับ ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งจุดนี้วางไว้2ลูกนะครับ จุดนี้ผมวางไว้4ลูกนะครับ ลูกที่1ได้1ตัวนะครับ ปูเมีย ลูกนี้ลอบขาดนะครับ ปูออกแล้ว น่าจะเป็นปูเล็กนะครับ ไม่ได้มายกก็ต้องทำใจนะครับ ลอกขาดหมดนะครับ ปูหนีบมันออกหมด บางนี่ผมวางไว้ 7-8 ลูกนะครับ ลูกนี้โดนเล่นนะครับ ลอบเปิด ได้ตัวใหญ่ตัวนึงนะครับ ลูกนี้ลอกขาดนะครับ ปูออก รูใหญ่นะครับ จุดนี้วางไว้4ลูกครับ จุดนี้4ลูกไม่ได้สักตัวนะครับ ไปดูจุดอื่นต่อครับ จุดนี้ผมวางไว้ 7-8 ลูกนะครับ 7-8 ลูก ตอนนี้ยกรอบจะใกล้จะ20 ลูกแล้วนะครับ เพิ่งได้5ตัวอยู่นะครับ ลูกที่1รอบขาดนะครับปูออก ลูกนี้ได้2ตัวนะครับ ลูกนี้รอบขาดนะครับปูออก จุดนี้วางไว้6ลูกนะครับ ลูกนี้หนักนะครับไม่รู้หนักใบไม้หรือว่าหนักปู ได้1ตัวนะครับ ไปดูจุดต่อไปเลยครับ จุดนี้ผมวางไว้ 8-9 ลูกนะครับ ลูกนี้ลอบขาดนะครับ เอามือใส่ได้เลยนะครับ หนึ่งตัวครับ ตัวเลขของจุดนี้นะครับ ลูกนี้ลอบขาดนะครับ โดนเล่นครับลูกนี้ จุดนี้ได้หนึ่งตัวนะครับ ไปดูจุดต่อไปกัน จุดนี้วางไว้แค่4ลูกนะครับ ได้ตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับ จุดนี้4ลูกได้ตัวเดียวครับ ไปดูจุดต่อไปกัน บางนี้ผมวางไว้10 กว่าลูกนะครับ ลูกที่หนึ่งมีตัวนะครับได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวนะครับตัวเล็ก ลูกนี้โดนเล่นนะครับ ถุงเหยื่อหาย สุดท้ายของจุดนี้ จะได้สักตัวหรือเปล่า ได้หนึ่งตัวนะครับ ปูเมีย จุดนี้10ลูกได้3ตัวครับ บางนี้ผมวางไว้10กว่าลูกนะครับ ลูกที่1ได้ตัวเล็กตัวนึงนะครับ ได้หนึ่งตัวนะครับปูเมีย ได้หนึ่งตัวนะครับ ลูกนี้ได้ปูนะครับแต่ขาดปูออกไปแล้ว ลูกนี้โดนเล่นถุงเหยื่อหายครับ ได้หนึ่งตัวครับปูเมีย ลูกนี้โดนเล่นเอาถุงเหยื่อไปนะครับ ไปดูบางต่อไปเลยครับ เป็นบางสุดท้ายของวันนี้นะครับวางไว้6ลูก บางนี้วางไว้6ลูกนะครับ ไม่รู้จะได้สักตัวหรือเปล่า โอ้ลูกที่1นะครับ ได้2ตัวได้ตัวใหญ่ตัวนึง ตัวเล็ก1ตัวครับ นี่เหลืออีก1ลูกสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับ มาดูกันครับลูกสุดท้ายจะได้สักตัวหรือเปล่า โอเคครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจยกลอบแล้วนะครับ EP ที่35นะครับวันนี้1ค่ำ วันนี้ก็ถือว่าได้น้อยมากเลยนะครับ ผมจมทิ้งเอาไว้2วันด้วยนะครับ ลอบขาดโบออกหมดครับ ไหนจะโดนพวก ลิงเล่นมาไอ้พวกแลนเล่นอีกนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่หลุดค่าน้ำมันวันนี้ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ผมมัดปูเสร็จนะครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้นี่คือปูเล็กนะครับ นี่คือปู2ขีดนะครับ นี่คือปูไข่นะครับ ปูไข่ประมาณ1กิโลกว่าครับ นี่คือปูใหญ่นะครับ4ตัว เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมกันนะครับได้กี่กิโล เลขที่ออก ได้4กิโลกว่านะครับวันนี้ ได้พอหลุดค่าน้ำมันนะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน EP ต่อไปครับ